ทีนี้ผมจะล้อคุณดูบ้างเอาไหม อย่าให้เสียเปรียบกัน ถ้าล้อผมนักแล้วผมก็ล้อคุณดูบ้าง ผมว่าอายุเอ๋ยนะแกมีโชคดี อยู่มาถึงสมัยนี้ ซึ่งเป็นสมัยอวกาศสมัยปรมาณู พวกพระก็ยังสวด สุขีตีกายุโคผิดๆอยู่นั่นแหละ พวกคุณเนี่ยแทนที่จะสวดได้ถูกตามบาลีว่าสุขีทีคายุโก คุณก็สวดว่าสุขีตีคายุโค ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ถ้าสุขีทีคายุโกแปลว่าจงมีความสุขจงมีอายุยืน เดี๋ยวนี้เมื่อสวดอนุอนุโมทนาคุณก็สวดว่าสุขีตีกายุโค สุขีนถูก แต่ตีกายุโคนี่ไม่รู้ว่าอะไร ไปตีกามาเล่นกันนะ หรือไปยุโคให้มันชนกันอย่างนั้นนะ เนี่ยคุณสวดว่าสุขีตีกายุโคผมได้ยินหลายองค์สวด แม้เมื่อวานวันสองวันนี้ก็ยังสวด อนุโมทนาที่หินโค้งเนี่ยมันก็ยังมีอย่างนี้นี่อายุเอ๋ย อยู่มาถึงสมัยอวกาศปรมาณูแล้วก็ยังมีพระสวดอยู่ว่าสุขีตีกายุโค สวดเอาสตางค์เขาเยอะเยอะแยะแล้วก็ยังสวดอนุโมทนาบางบทไม่ได้ สวดอนุโมสั้นๆบางบทที่ควรจะสวดได้ก็สวดไม่ได้ แต่เอาสตางค์เข้ามาเยอะแยะแล้วพระสมัยนี้ นี่ผมล้อคุณเล่นบ้างเดี๋ยวคุณก็จะโกรธ นี่อย่าโกรธที่ นักปราชญ์บัณฑิต ดูมันรัชกาลที่หกท่านเขียนไว้ว่า ถึงล่อก็ล่อเพียงกันละเยี่ยงวิธีสหายบ่มีมุ่งจะทำร้าย บ่มีมุ่งประจานใคร ถึงล่อก็ล่อเพียงกันละเยี่ยงวิธีสหาย มีมุ่งจะทำร้ายบ่มีมุ่งประจานใคร ที่ล่อกันเล่นนี่ล่อเพียงเพื่อนกัน ไม่ได้ล่อว่าจะทำร้ายหรือจะประจานอะไร ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้ก็ดี ผมจะล่อตัวเองก็ดีล่อใครก็ดี ล่อเพื่อ เพื่อนกันจะได้ดีขึ้น ไม่ได้มุ่งจะทำร้ายเจ็บใจไม่ได้จะประจานให้เสียหาย ถ้าล้อกันอย่างนี้มันก็ดี นี่คำกลอน ของท่านมีอย่างนี้ผมจำได้อย่างนี้มันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้บางพยางค์ก็ได้แต่ความหมายมันเป็นอย่างนี้ ว่า ถึงล้อก็ล้อเพียงก็เลยเยี่ยงวิธีสหาย มิมุ่งจะทำร้ายบ่มีมุ่งประจานใคร แม้จะล้อเล่นกันอย่างเพื่อนมันก็ยังมีรบกันอยู่บ้างใช่ไหม คือมันมีกระทบกระทั่งอยู่บ้างนี่มันก็มีรบกันบ้างเป็นธรรมดาแม้ว่าล้อกันเล่นนี่ มันก็ยังมีอาการแห่งการรบหรือการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดาอันบางคนจึงโกรธ นี่ถ้าโกรธมันก็ยังเป็นเด็กอมมือ ยังมีอายุทางวิญญาณน้อยเกินไปถ้าเขาล้อแล้วโกรธ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไรในเรื่องนี้ ท่านสอนว่าเห็นว่าคำด่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์แต่พวกคุณไม่ยอมรับ พวกคุณเป็น สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ยอมรับว่าคำด่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ เพราะว่าคุณยังโกรธผมอยู่บ่อยๆทั้งที่ผมไม่ได้ด่าอะไรมากมายนักเพียงแต่ล้อเล่นเท่านั้นนะคุณก็ยังโกรธผมอยู่บ่อยๆส่วนพระพุทธเจ้าท่านว่าคำด่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ นี่เพียงแต่ล้อเล่นเท่านั้น ที่ผมอยากจะพูดว่ามันในการล้อนั้นมันก็มีการรบปนอยู่บ้างคือมันกระทบกระทั่งบ้างมันหลีกไม่ได้ เพราะมันมีความหมายมันก็กระทบจิตใจ นี่ถ้าว่าไม่ให้ล้อไม่ให้ด่าไม่ให้สอนอะไรบ้างมันจะทำกันยังไง มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เดี๋ยวนี้อยากจะบอกว่า แม้แต่ศีลห้าก็ถือไม่ได้ นี่มันจะเจ็บปวดสักเท่าไหร่ ถ้าว่าเป็นพระเป็นเณรแล้วศีลห้าก็ยังถือไม่ได้ ศีลห้าเขาว่าเป็นของฆราวาสศีลสิบเป็นของเณรศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นของพระ แต่ถ้าถ้าถ้าผมบอกว่าเป็นพระเป็นเณรแล้วศีลห้าก็ยังถือไม่ได้ มันจะเจ็บปวดสักเท่าไหร่ ไอ้นี่ มัน ผมก็อยากจะพูดว่าแม้แต่ผมเองก็ถือไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าการที่จะถือศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์นั่นมันไม่ใช่เล่น หรืออยากจะพูดว่าศีลทั้งหมดมันรวมอยู่ในศีลห้าไม่ว่าศีลกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนมันรวมอยู่ในศีลห้า ถ้าถือศีลให้ครบบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนไม่ได้มันก็เท่ากับถือศีลห้าไม่ได้ เนี่ยปาติโมกข์มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท เรียกว่าอาทิพรหมจาริยกาสิกขา แต่แล้วมันมีอภิจาอภิอภิสมาจาริยกาสิกขาอีกกี่ร้อยกี่พันคุณก็รู้ ถ้าคุณเคยเรียนนักธรรมโทมาแล้วคุณก็รู้ซึ่งเป็นอาบัติทุกกฎ แล้วมันก็ถือไว้ไม่ได้ทุกข้อ คือทั้งร้อยร้อยพันพันนั้นมันมีการล่วงหรือการต้องแสดงอาบัติอะไรอยู่ นี่ถ้าจิตใจมันมีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูแล้วมันหลีกไม่พ้นมันต้องมีอาบัติจึงเรียกว่าถือศีลห้านี่ก็ไม่ได้ เนี่ยคุณฟังดูดีๆว่าศีลทั้งหมดมันสรุปรวมลงไปในศีลห้าโดยเฉพาะปาฏิโมกข์พูดกันให้เข้าใจดีกว่า ศีลห้าว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์ ไม่ให้ลักทรัพย์ไม่ให้ประพฤติผิดในกามไม่ให้พูดเท็จไม่ให้ดื่มน้ำเมามีเท่านี้ แต่แล้วรัศมีของมันครอบไปหมดเรียกว่าครอบจักรวาล ฉะนั้นถ้าคุณจะถือศีลห้าให้มีให้ได้จริงๆแล้วต้องถือให้ครบครอบไปหมดทั้งจักรวาลคือความหมายกว้างขวาง ศีลข้อที่หนึ่งว่าปาณาติปาตาเวรมณีนี่ ไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างนี้ แต่ความหมายของมันครอบจักรวาลว่าไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกาย ไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกาย ของผู้อื่นโดยวิธีการใดๆก็ตาม โดยวิธีการใดๆก็ตามมันก็เลยแยกออกไปเป็นหลายข้อ เช่นในวิในปาติโมกข์ ไม่ประทุษร้ายแม้แต่เงื้อมือแม้แต่ตีก็เป็นอาบัติปาจิตตีแม้แต่เงื้อมือจะตีก็เป็นอาบัติปาจิตตี หรือกระทบกระทั่งให้เขาลำบากอย่างอื่นก็เป็นอาบัติปาจิตตีแล้วยังมีอาบัติทุกกฎอีกเยอะแยะที่มันกระทบกระทั่งชีวิตและร่างกายของผู้อื่น ท่านปาณาติบาตศีลห้าข้อที่หนึ่งนะมันไปขยายออกเป็นหลายข้อในพระปาติโมกข์ และในอภิสมาจาร ที่ข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณีเนี่ย ไม่ให้ลักทรัพย์อย่างนี้ มันต้องถือว่าไม่ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของผู้อื่นด้วยอาการใดๆก็ตาม อย่าไปทำทรัพย์สมบัติของเขาให้เสียหายด้วยอาการใดๆก็ตาม สำหรับฆราวาสพูดไว้ข้อเดียวอย่างนี้แล้วมันไปขยายออกไปเป็นหลายข้อในปาติโมกข์และในอภิสมาจาร ไปกระทบกระทั่งวัตถุสิ่งของของผู้อื่น อย่าว่าแต่ให้อย่าขโมยเลยแม้แต่จะไปทำให้เขาเสียหายมันก็ไม่ได้ นี่ศีลห้าข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารเราไม่ให้ ประพฤติผิดในกามนี่คือไม่ประทุษร้ายของรักใคร่ของบุคคลอื่น มันไปขยายออกไปในปาติโมกข์ไปแตะต้องของคนอื่นก็ไม่ได้ที่ทำให้ขัดใจเขามันไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันสอนกันแต่เพียงว่า ศีลข้อกาเมนี่อย่าไปทำชู้ แล้วคนที่ยังเด็กๆยังไม่รู้เรื่องชู้เรื่องสาวนี่จะถือได้อย่างไร มันต้องถือให้ถูกตรงตามความหมายของศีลข้อนี้ว่าไม่ประทุษร้ายของรักของผู้อื่น เด็กๆอย่าไปแตะต้องของรักของผู้อื่นจะเป็นดินสอปากกาตุ๊กตาของอะไรก็ตามอย่าไปแตะต้องเขาเขาเขาหวง พอไปแตะต้องของเขาเท่านั้นเขาไม่สบายใจ ศีลข้อกาเมต้องถือกันอย่างนี้ อย่าไปประทุษร้ายของรักใคร่ของบุคคลอื่นโดยวิธีใดโดยอาการอย่างไรขนาดไหนเท่าไรก็ตาม นี่ศีลข้อนี้มันก็ขยายไปหลายข้อในปาฏิโมกข์และในอภิสมาจาร ทีนี้ศีล ข้อที่สี่มุสาวาท นี่อย่าประทุษร้ายสิทธิอันชอบธรรมของผู้อื่นด้วยวาจาเนี่ย ตัวยาพูดเท็จเนี่ยมันเป็นคำที่สั้นลุ่นแคบ เราใช้คำบัญญัติว่าอย่าไปประทุษร้ายสิทธิอันชอบธรรมความเป็นธรรม อะไรของผู้อื่นด้วยวาจาเป็นเครื่องมืออย่างนี้มันก็ป้องกันได้หมด